ทำแปลงขนาดหนึ่งคูณห้าเมตร สองนะครับโรยปูนขาวให้ทั่วแปลงเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่างครับ สามครับเหยียบอัดบล็อกจากก้อนเห็ดนางฟ้าเก่านะครับที่เรานำมาเห็ดนางฟ้าก้อนเก่านั้นเราจะนำมาทุบให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วจะนำมาอัดบล็อกครับ และก็รดน้ำเพื่อความเป็นก้อนครับไม่ให้ก้อนแตกสี่นะครับทำการโรยขี้วัวให้ทั่วแปลงนะครับ ทั้งร่องในดินแล้วก็อาจจะโรยบนก้อนก็ได้ครับเพื่อเพิ่มความชื้นและเป็นอาหารกับเห็ดครับ ห้านะครับโรยเชื้อเห็ดฟางที่เราคลุกกับอาหารไว้ครับ โรยให้ทั่วแปลงเลยนะครับ หกนะครับสักไม้โค้งเพื่อไม่ให้ผ้ายางโดนกับดอกเห็ดในแปลงครับ เจ็ดนะครับน้ำหรือลดเชื้อเห็ดฟางที่เราโรยลงไปครับเพื่อให้แนบกับวัสดุครับแปดนะครับจากนั้นก็ทำการคลุมผ้ายางให้สนิทครับไม่ให้อากาศเข้านะครับเพราะตอนเพราะตอนบ่มก้อนหรือตอนบ่มเชื้อนี่จะไม่ให้มีอากาศเลยครับ จะทำให้เชื้อเดินดี